อันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง klimatförändringar มันถูกเรียกว่า klimatförändringar ในภาษาสวีดิช เราจะพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้นอย่างไร และว่ามนุษย์มีผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศอย่างไร เรายังจะมองมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืน เราสามารถทำอะไรกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้บ้าง และหลังจากนั้นเราจะพูดถึงแหล่งพลังงานต่างๆ ทุกสิ่งเหล่านี้เราจะได้อธิบายในวิดีโอนี้ เราจะเริ่มต้นด้วยการพูดถึงปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจกหมายถึงที่เรามีแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์และมีเทน มีเทนถูกปล่อยออกมาในปริมาณมากจากการเกษตร โดยทั่วไปแล้วจะใช้คำว่าการเกษตรเพื่อแปล jordbruket และเราจะได้พูดถึงเรื่องนี้ในภายหลัง แก๊สเรือนกระจกเหล่านี้ทำงานประมาณเหมือนกับกระจกในเรือนกระจก ดังที่พวกคุณเห็นในภาพ ดวงอาทิตย์ส่องแสง ความร้อนผ่านเข้ามาทางกระจก แต่แล้วความร้อนไม่สามารถหลบหนีออกไปได้ นั่นแหละคือวิธีการทำงานของเรือนกระจก ดวงอาทิตย์ส่องเข้ามา แต่ความร้อนไปออกได้ยากขึ้น โลกก็ทำงานในลักษณะที่คล้ายกัน เมื่อเราปล่อยแก๊สเรือนกระจกเพิ่มขึ้น เช่น คาร์บอนไดออกไซด์และมีเทน กระจกหรือบรรยากาศจะหนาขึ้น และยิ่งมันหนาขึ้น ความร้อนก็จะถูกกักเก็บไว้บนโลกมากขึ้น สิ่งนี้ส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้น สิ่งที่สำคัญที่ต้องเข้าใจคือ อุณหภูมิไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นมากนัก ก็สามารถก่อให้เกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวงได้ แม้แต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในอุณหภูมิเฉลี่ย ก็อาจมีผลต่อมนุษย์และสัตว์ในด้านต่างๆ ดังนั้น ปรากฏการณ์เรือนกระจก และวิธีที่มันถูกผลกระทบจากแก๊สเรือนกระจก คือรากฐานของสิ่งที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องจำคือ ดวงอาทิตย์ส่องเข้ามาในโลก ความร้อนสะท้อนกลับแต่กลับถูกกักเก็บอยู่ในบรรยากาศ และยิ่งมีแก๊สเรือนกระจกมากเท่านั้น ก็ยิ่งกักเก็บความร้อนไว้มากเท่านั้น มนุษย์ได้เพิ่มความรุนแรงให้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และทำให้มันเกิดขึ้นเร็วขึ้นมากกว่าที่เคยเห็นในอดีต สิ่งนี้เกิดขึ้นในหลายรูปแบบ แต่เราจะยกตัวอย่างวิธีที่สำคัญบางประการ สิ่งแรกและอาจเป็นที่ชัดเจนที่สุด คือการปล่อยสารพิษจากอุตสาหกรรม ตั้งแต่การปฏิวัติอุตสาหกรรมในศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า มนุษย์ได้เผาเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น น้ำมันและถ่านหิน เพื่อขับเคลื่อนเครื่องจักรและผลิตสิ่งของที่เราต้องการในชีวิตประจำวัน แต่ปัญหาคือเมื่อเราทำเช่นนั้น ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมากจะถูกปล่อยออกสู่บรรยากาศ สิ่งนี้ทำให้ผ้าห่ม หรือกระจกตามที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้ รอบโลกหนาขึ้น และยิ่งมันหนาขึ้น ความร้อนก็จะถูกกักเก็บไว้มากขึ้น ซึ่งส่งผลให้ปรากฏการณ์เรือนกระจก ทวีความรุนแรงขึ้น จากนั้นเราก็มีภาคการขนส่ง นั่นคือ รถยนต์ เครื่องบิน และเรือของเรา พวกมันยังใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลด้วย ซึ่งหมายความว่าปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาในปริมาณมาก ดังนั้นการขนส่งจึงเป็นอีกหนึ่งแหล่งสำคัญของการปล่อยสารพิษ ทั้งอุตสาหกรรมและการขนส่งต่างมีผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศอย่างมาก และนี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ไข หากต้องการให้สังคมในอนาคตดำเนินไปได้ เราจะได้พูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติมในภายหลัง อีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลต่อสภาพภูมิอากาศ และที่มนุษย์มีส่วนรับผิดชอบ คือการเกษตร มันถูกเรียกว่า Jordbruk ในภาษาสวีดิช การเกษตรมีผลต่อสภาพภูมิอากาศในหลายแง่มุม ประการแรกเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยง เช่นวัวเป็นตัวอย่าง เมื่อวัวเรอและปล่อยก๊าซ พวกมันจะปล่อยมีเทนออกมา ซึ่งเป็นสิ่งที่มีผลเสียอย่างมากต่อบรรยากาศ มีเทนมีความรุนแรงในการส่งผลต่อปรากฏการณ์เรือนกระจกมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เท่า ดังนั้นแม้ว่าอาจจะปล่อยมีเทนออกมาในปริมาณที่น้อยกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ ผลกระทบของมีเทนก็กว้างขวางกว่า อีกประการที่สำคัญในด้านการเกษตร คือการตัดไม้ทำลายป่า การตัดไม้ทำลายป่า หมายถึงการตัดต้นไม้เพื่อให้ได้ที่ดินสำหรับเพาะปลูก นี่เป็นปัญหาใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วโลก เพราะมักมีการตัดป่าที่จริง ๆ แล้วไม่ควรถูกทำลาย ปัญหาของการตัดป่าคือ ต้นไม้มีบทบาทสำคัญในการดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ และในทางกลับกันปล่อยออกซิเจน ดังนั้นเมื่อเรามีป่าสักจำนวน ก็จะมีสิ่งที่ช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ แต่ถ้าตัดต้นไม้ออก ฟังก์ชันธรรมชาตินี้จะหายไป และคาร์บอนไดออกไซด์จะคงอยู่ในบรรยากาศมากขึ้น ดังนั้นเมื่อมีการตัดไม้ทำลายป่า เพื่อสร้างที่ดินสำหรับเพาะปลูก การปล่อยสารพิษก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศ ด้วยเหตุนี้เราจึงสามารถกล่าวได้ว่า การเกษตรมีผลกระทบอย่างชัดเจน ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อีกสิ่งหนึ่งที่ส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศ คือเรื่องของขยะและพลาสติก เมื่อพูดถึงการผลิตพลาสติก ในขั้นตอนการผลิตนั้นคาร์บอนไดออกไซด์จะถูกปล่อยออกมาในปริมาณมาก และแน่นอนว่าสิ่งนี้มีส่วนทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก เช่นเดียวกับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในด้านอื่นๆ แต่พลาสติกไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศ มันยังมีผลกระทบอย่างมากในแง่ของนิเวศวิทยา พลาสติกจำนวนมากจบลงในธรรมชาติ โดยเฉพาะในมหาสมุทร ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อสัตว์ในหลายวิธี ตัวอย่างเช่น สัตว์อาจติดอยู่ในพลาสติก หรือบังเอิญกินเข้าไป ซึ่งอาจทำให้พวกมันได้รับบาดเจ็บ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิต เมื่อพลาสติกจบลงในธรรมชาติเช่นนี้ มันจะรบกวนความหลากหลายทางชีวภาพ ดังนั้นเราจึงปล่อยขยะออกสู่สิ่งแวดล้อมที่มันไม่ควรอยู่ และส่งผลกระทบต่อสัตว์ พืช และในที่สุดต่อมนุษย์ด้วย การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแน่นอนว่าจะนำมาซึ่งผลกระทบมากมาย และเราจะได้สำรวจผลกระทบที่สำคัญบางประการ แน่นอนว่ามีผลกระทบอื่น ๆ อีกมากมาย และมีมุมมองที่แตกต่างกันในการพิจารณาเรื่องนี้ แต่เราจะเน้นที่ผลกระทบที่เป็นที่รู้จักและใหญ่ที่สุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องอื่น ๆ ที่คุณสามารถพูดถึงได้ หากคุณต้องการผลคะแนนที่ดีกว่าในการสอบ เราจะเริ่มด้วยสภาพอากาศสุดขีด เช่นพายุเฮอริเคน ความแห้งแล้ง และน้ำท่วม สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการที่อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น ตัวอย่างเช่น พายุเฮอริเคนได้รับแรงขับเคลื่อนส่วนใหญ่จากความร้อน ยิ่งน้ำทะเลอุ่นขึ้น พายุเฮอริเคนก็จะยิ่งรุนแรงและเกิดบ่อยขึ้น ซึ่งหมายความว่าหากอุณหภูมิในมหาสมุทรเพิ่มขึ้น เราสามารถคาดหวังได้ว่าจะมีพายุเฮอริเคนที่มากขึ้นและรุนแรงขึ้น เมื่อพูดถึงความแห้งแล้ง ฉันคิดถึงพื้นที่ที่แห้งอยู่แล้ว พื้นที่ที่แทบจะถึงขีดจำกัดของการเกษตร หากอุณหภูมิยังคงเพิ่มสูงขึ้นในพื้นที่เหล่านั้น การปลูกพืชและการดำรงชีวิตก็จะยิ่งยากขึ้น และส่งผลกระทบอย่างมากต่อมนุษย์และชุมชน สิ่งนี้แน่นอนว่าอาจกลายเป็นเรื่องที่น่าทรมานมาก ตัวอย่างเช่น ถ้าการเพาะปลูกอาหารยากขึ้น จะเกิดอะไรขึ้น นั่นหมายความว่ามนุษย์จะได้รับผลกระทบโดยตรง มันอาจนำไปสู่การเกิดผู้ลี้ภัยจากสภาพภูมิอากาศ หรือกล่าวคือ ผู้ที่ถูกบังคับให้ละทิ้งบ้านเรือน เพราะไม่สามารถดำรงชีวิตได้อีกต่อไป หรือเพราะการหาอาหารเป็นเรื่องที่ยาก เมื่อการดำรงชีวิตในบางพื้นที่ลำบากขึ้น อย่างนั้น ผู้คนจะเริ่มเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ที่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่รุนแรงเท่า ที่ซึ่งยังคงสามารถดำรงชีวิตและเพาะปลูกได้ นั่นอาจสร้างความท้าทายทางสังคมขนาดใหญ่ ผลกระทบอีกประการหนึ่งคือระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น น้ำแข็งโดยเฉพาะที่ขั้วโลกจะละลายทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น สิ่งนี้เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเมืองที่มีระดับต่ำและอยู่ใกล้ชายฝั่ง นอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม ดังที่คุณเห็นในภาพด้านล่าง ดังนั้นปัญหาไม่ได้เกิดจากความแห้งแล้งในบริเวณเส้นศูนย์สูตร หรือเขต subtropical เพียงอย่างเดียว แต่ทุกอย่างล้วนมีความเชื่อมโยงกัน ความแห้งแล้งอาจนำไปสู่การขาดแคลนอาหารและการอพยพ ในขณะที่ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อส่วนอื่น ๆ ของโลก นอกจากนี้เราอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่หลวงในระบบนิเวศ ทั้งสัตว์และธรรมชาติได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างเช่น หากน้ำแข็งละลาย สัตว์อย่างหมีขั้วโลก รวมถึงสายพันธุ์อื่น ๆ ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศเฉพาะ จะได้รับผลกระทบ และหากการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเร็วเกินไป สายพันธุ์บางประเภทอาจไม่มีเวลาที่จะปรับตัว ซึ่งในกรณีที่แย่ที่สุดอาจนำไปสู่การลดลงอย่างมาก หรือแม้แต่สูญพันธุ์และเนื่องจากมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ สิ่งนี้จึงส่งผลกระทบกับพวกเราด้วย หากสายพันธุ์สัตว์สูญหาย ผลกระทบเหล่านี้ก็อาจมีผลตามมาสำหรับมนุษย์ ตอนนี้เราจะมาดำดิ่งสู่แนวทางแก้ไข นั่นคือสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อลดปัญหานี้ และวิธีที่เรามองการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจากมุมมองที่แตกต่างกัน เราจะเริ่มด้วยการพูดถึงแนวคิดของการพัฒนาอย่างยั่งยืน การพัฒนาอย่างยั่งยืน มักหมายความว่าสังคมจะสามารถเติบโตและพัฒนาได้ แต่ในลักษณะที่ยั่งยืน นั่นคือโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือธรรมชาติ มันเกี่ยวข้องกับการคิดในระยะยาว และมีมุมมองหลายแง่มุม เกี่ยวกับวิธีที่สังคมจะสามารถมีความยั่งยืน และความหมายของคำว่าความยั่งยืน เราจะพูดถึงสามมุมมอง โดยมุมมองแรกคือความยั่งยืนทางสังคม ความยั่งยืนทางสังคมมุ่งเน้นที่มนุษย์ หมายความว่าทุกคนควรมีชีวิตที่ดี เช่น ทุกคนควรสามารถได้รับอาหารที่เพียงพอและเข้าถึงอาหารได้ สังคมจะถูกมองว่าเป็นสังคมที่มีความยั่งยืนทางสังคม หากความต้องการพื้นฐานและสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ได้รับการตอบสนอง โดยที่ไม่ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหาย นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับความเท่าเทียมและสิทธิของมนุษย์ แม้ว่าเรื่องนี้อาจไม่รู้สึกโดยตรงว่าเป็นประเด็นด้านสิ่งแวดล้อม แต่มันก็มีความเกี่ยวเนื่องอยู่ เพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีผลกระทบต่อมนุษย์ในแบบที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับเพศ พื้นฐาน หรือสถานที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่ บุคคลที่เกิดในพื้นที่ยากจน และได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศอย่างรุนแรง จะได้รับผลมากกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ในประเทศที่ร่ำรวยและมีทรัพยากรมากกว่า มุมมองที่สองที่เราจะพูดถึงคือความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ ที่นี่เงินและเศรษฐกิจเป็นศูนย์กลาง ไม่เน้นมนุษย์เท่ามุมมองทางสังคม ส่วนสำคัญในมุมมองนี้คือการบริโภค นั่นคือสิ่งที่เราซื้อและใช้ในชีวิตประจำวัน มีความเชื่อว่าเราไม่ควรบริโภคในลักษณะที่ทำลายสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจของเราต้องถูกสร้างขึ้นในลักษณะที่สามารถยืนหยัดในระยะยาว โดยที่ไม่ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตัวอย่างเช่น เราไม่ควรซื้อรถยนต์ที่ใช้เบนซิน แต่ควรเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้าหรือทางเลือกอื่น ๆ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่า นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการใช้สิ่งของซ้ำ ซื้อของมือสอง หรือเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผลิตด้วยวิธีการที่ยั่งยืน ดังนั้น เศรษฐกิจควรถูกบริหารในลักษณะที่ไม่ทำร้ายสภาพภูมิอากาศ บางทีพวกคุณอาจเริ่มคิดว่าแนวทางแก้ไขสามารถมีหน้าตาเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับมุมมองที่คุณมี และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจให้คิดถึง โดยเฉพาะเมื่อต้องเตรียมสอบ หากมองปัญหาสภาพภูมิอากาศ จากมุมมองความยั่งยืนทางสังคม บางทีคุณอาจคิดว่าองค์การสหประชาชาติหรือองค์กรอื่น ๆ ควรทำให้มั่นใจว่ามนุษย์ได้รับสิทธิที่ควรได้รับ และอาจได้รับการสนับสนุน หากพวกเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่ถ้ามองจากมุมมองความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ แนวทางแก้ไขอาจรวมถึงการเก็บภาษีจากรถยนต์ที่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์มาก เมื่อเป็นเช่นนั้น เราจะพยายามควบคุมการบริโภคและเศรษฐกิจ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้น การมองปัญหาสภาพภูมิอากาศจากหลายมุมมอง และใช้แต่ละมุมมองเหล่านั้นในการอภิปรายอย่างละเอียดจึงเป็นเรื่องที่ดี มุมมองที่ สาม ที่เราจะกล่าวถึงคือความยั่งยืนทางนิเวศ ที่นี่ความสำคัญอยู่ที่สิ่งแวดล้อมมากกว่าสองมุมมองอื่น ๆ ความยั่งยืนทางนิเวศ หมายความว่าธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ควรมีพิษหรือเป็นอันตราย ไม่ว่าจะสำหรับสัตว์หรือมนุษย์ ตัวอย่างเช่น โรงงานไม่ควรปล่อยสารหรือแก๊สอันตรายที่อาจทำลายสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ นั่นคือเราไม่ควรทำลายที่อยู่ของสัตว์ และพืชที่มีอยู่ในพื้นที่นั้น เป้าหมายคือไม่ให้สายพันธุ์ลดน้อยลงหรือสูญพันธุ์ แต่ให้รักษาความหลากหลายของชีวิตสัตว์ และธรรมชาติไว้ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักการเมืองที่มีมุมมองความยั่งยืนทางนิเวศ คุณอาจเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม และสัตว์เป็นอันดับแรก คุณอาจตัดสินใจปฏิเสธ การตัดไม้ในพื้นที่บางแห่ง เพราะจะมีผลเสียต่อสัตว์ในพื้นที่นั้น ดังนั้น สามมุมมองนี้พยายามจัดการกับปัญหาสภาพภูมิอากาศในรูปแบบที่แตกต่างกัน ความยั่งยืนทางสังคมเน้นที่สิทธิของมนุษย์ ว่าทุกคนควรมีชีวิตที่ดี และไม่ถูกผลกระทบอย่างไม่เป็นธรรมจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความยั่งยืนทางเศรษฐกิจ เน้นที่การบริโภค และวิธีที่เราสร้างเศรษฐกิจที่ไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืนทางนิเวศ เน้นที่สิ่งแวดล้อมเอง ธรรมชาติ สัตว์ และความหลากหลายทางชีวภาพ ทั้งสามมุมมองนี้จำเป็นสำหรับการเข้าใจและแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศในภาพรวม ตอนนี้เราสามารถเริ่มพูดถึงแนวทางแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศแบบต่างๆ ได้ แน่นอนว่ามีทางเลือกมากมาย และฉันไม่ได้หมายความว่าแนวทางใดจะดีกว่าแนวทางอื่น นั่นเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องคิดและถกเถียงกันเอง แต่สิ่งที่คุณสามารถเริ่มพิจารณาได้คือ แนวทางแก้ไขใดที่เหมาะกับมุมมองความยั่งยืนแบบใด เราได้พูดถึงความยั่งยืนทางสังคม เศรษฐกิจและนิเวศแล้ว ดังนั้นแนวทางแก้ไขเหล่านี้เชื่อมโยงกับแต่ละมุมมองอย่างไร แนวทางแก้ไขแรกที่ฉันอยากจะยกขึ้นมา คือเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งหมายความว่าการรีไซเคิลจะมากขึ้น ไม่ใช่แค่โลหะและพลาสติกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเสื้อผ้า อิเล็กทรอนิกส์ และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ แนวคิดก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องผลิตสิ่งใหม่ ๆ ตลอดเวลา แต่สามารถนำสิ่งที่มีอยู่แล้วกลับมาใช้ซ้ำ ในวิธีนี้เราจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์และการใช้ทรัพยากร ไม่จำเป็นต้องขุดหาโลหะใหม่หรือผลิตวัสดุใหม่ในปริมาณมาก ซึ่งจะช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจหมุนเวียนจึงเป็นวิธีหนึ่งที่จะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของเราให้มีความยั่งยืนมากขึ้น และลดผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศ นอกจากนี้เรายังมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีสีเขียว เราจะได้พูดถึงเทคโนโลยีและพลังงานเพิ่มเติมในไม่ช้า แต่ในตอนนี้ฉันอยากจะยกให้เห็นสั้นๆกันสักนิด โดยที่เทคโนโลยีสีเขียวหมายถึงตัวอย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ที่ไม่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และจึงปล่อยไอเสียน้อยกว่ารถยนต์ที่ใช้เบนซินหรือดีเซลทั่วไป นี่เป็นวิธีหนึ่งในการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดของสังคม เรายังสามารถพูดถึงพลังงานสีเขียว นั่นคือพลังงานที่ใช้เพื่อขับเคลื่อนรถยนต์ของเรา ทำให้บ้านอุ่นขึ้น หรือผลิตสิ่งของต่างๆ หากเราใช้แหล่งพลังงานที่สะอาด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แทนที่จะใช้ถ่านหินและน้ำมัน เราจะมีผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศน้อยลง ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการลดผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศ การแทนที่พลังงานสกปรกด้วยทางเลือกสีเขียว เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม หรือพลังงานน้ำ และอย่างที่กล่าวไว้ เราจะได้พูดถึงแหล่งพลังงานต่างๆ เพิ่มเติมในอีกไม่ช้า เรายังมีสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยีสีเขียวด้วย เราจะพูดเกี่ยวกับเทคโนโลยีและพลังงานเพิ่มขึ้นในไม่ช้า แต่ตอนนี้ฉันอยากจะกล่าวถึงสั้นๆเลยว่า ด้วยเทคโนโลยีสีเขียว หมายถึงตัวอย่างเช่นรถยนต์ไฟฟ้า หรือกล่าวคือ รถยนต์ที่ไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และปล่อยไอเสียน้อยกว่ารถยนต์เบนซิน หรือดีเซลทั่วไป นั่นเป็นวิธีหนึ่งในการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์โดยรวมของสังคม อีกส่วนที่สำคัญคือพลังงานสีเขียว นั่นคือพลังงานที่เราใช้ในการผลิตสิ่งของทำให้บ้านอุ่น หรือขับเคลื่อนพาหนะของเรา หากพลังงานดังกล่าวมาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน เช่นลม แสงอาทิตย์ หรือน้ำ มันจะมีผลกระทบน้อยกว่าพลังงานที่มาจากถ่านหิน หรือน้ำมัน ดังนั้นเทคโนโลยีสีเขียว และพลังงานสีเขียว เป็นวิธีที่สามารถลดผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยพื้นฐานแล้วมันคือการแทนที่สิ่งที่เราทำในวันนี้ ซึ่งปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมาก ด้วยวิธีที่ชาญฉลาดและยั่งยืนมากขึ้น เราจะลงลึกในเรื่องพลังงานเพิ่มขึ้นในไม่ช้า เรายังมีสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรมด้านสภาพอากาศด้วย ที่นี่เรามองในมุมมองระดับโลก แนวคิดของความยุติธรรม ด้านสภาพอากาศคือประเทศที่มีส่วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากที่สุด นั่นคือประเทศที่ในอดีตปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกมาในปริมาณสูงสุด ก็ควรรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้มากที่สุด ตัวอย่างเช่น ประเทศในยุโรปและอเมริกาเหนือ และแม้แต่จีนที่เมื่อไม่นานมานี้กลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ปล่อยสารพิษออกมาในปริมาณสูง ในขณะเดียวกัน บ่อยครั้งแล้วประเทศเหล่านี้ไม่ใช่ประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากที่สุด แต่กลับเป็นประเทศที่มีความยากจนกว่า ซึ่งอาจจะไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเยอะนัก แต่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้หลายฝ่ายจึงเห็นว่าประเทศที่ร่ำรวย ซึ่งมีส่วนทำให้เกิดปัญหานี้ ควรมีความรับผิดชอบในการลดการปล่อยของตนเอง และช่วยเหลือประเทศที่ได้รับผลกระทบ ดังนั้นนี่คือมุมมองที่ สี่ ในการมองปัญหาสภาพภูมิอากาศ และเป็นข้อเสนอแนวทางแก้ไขที่ สี่ ด้วย ส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงในส่วนนี้คือ แหล่งพลังงาน ซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะพลังงานเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินงานของสังคม ลองคิดดูว่าคุณคงเคยใช้รถยนต์ รถบัส หรือยานพาหนะอื่น ๆ มา หรือที่บ้านคุณก็คงมีความอบอุ่น โดยเฉพาะในฤดูหนาว สิ่งเหล่านี้ทุกอย่างต้องพึ่งพาพลังงาน ซึ่งพลังงานนั้นต้องมาจากที่ใดที่หนึ่ง ด้วยเหตุนี้แหล่งพลังงานจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันมีผลต่อวิถีชีวิตของเรา สวัสดิการของเรา และวิถีที่เราดำเนินชีวิต ตอนนี้เราจะสำรวจว่าในสวีเดน เราใช้แหล่งพลังงานใดบ้าง และแหล่งเหล่านั้นทำงานอย่างไร ทั้งในแง่การใช้งานจริง และในแง่มุมของความยั่งยืน ก่อนที่เราจะพูดถึงแหล่งพลังงานที่มีในสวีเดน เราต้องจำแนกประเภทของแหล่งพลังงานเหล่านั้นก่อน นั่นคือแบ่งออกเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน และแหล่งพลังงานที่ไม่หมุนเวียน เมื่อพูดถึงแหล่งพลังงานหมุนเวียน เราหมายถึงทรัพยากรที่สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ หรือกล่าวง่าย ๆ ว่าไม่มีวันหมด ที่นี่แหล่งพลังงานหมุนเวียนถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม หนึ่ง Flödesresurser คือแหล่งพลังงานที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา เช่นแสงอาทิตย์ ลม และน้ำ ซึ่งเรียกว่า Flödesresurser เพราะพวกมันไหลอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ขึ้น หวังว่า ทุกวันและให้พลังงานจากแสงอาทิตย์แก่เรา แม้ว่าปริมาณอาจเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละวัน ดวงอาทิตย์ก็ยังคงส่องแสงต่อเนื่อง ลมก็พัดตลอดเวลา และน้ำไหลผ่านแม่น้ำและลำธารอย่างไม่หยุดนิ่ง ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ สอง Flytande Resurser ได้แก่เชื้อเพลิงชีวภาพ เช่นไม้ เฉื่อย pellets และเชื้อเพลิงอื่น ๆ จากพืชและวัสดุอินทรีย์ ซึ่งการผลิตเชื้อเพลิงเหล่านี้ใช้เวลานานกว่าทรัพยากรไหล เนื่องจากต้องผ่านกระบวนการเจริญเติบโต แต่ด้วยความที่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ จึงถือว่าเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน ในอีกด้านหนึ่ง เรามีแหล่งพลังงานที่ไม่หมุนเวียน ซึ่งโดยหลักแล้วรวมถึงน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นสามแหล่งหลักที่เราให้ความสำคัญในขณะนี้ สิ่งที่เป็นลักษณะเฉพาะของแหล่งพลังงานที่ไม่หมุนเวียน คือว่ามันจะหมดไป หรือพูดให้ชัดเจนกว่านั้น มันใช้เวลานานมากในการฟื้นฟูจนที่มนุษย์จะรอคอยได้ อาจต้องใช้เวลาหลายล้านปีในการสร้างน้ำมันหรือถ่านหินใหม่ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่ามันไม่หมุนเวียน น้ำมันถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติเป็นตัวอย่างของเชื้อเพลิงฟอสซิล ที่เราไม่สามารถพึ่งพาได้ในระยะยาว จากนั้นยังมีพลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างซับซ้อนในการจัดประเภท โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ถูกนับว่าเป็นพลังงานหมุนเวียน เนื่องจากยูเรนที่ใช้ในเครื่องปฏิกรณ์เป็นทรัพยากรที่มีจำกัด แต่แตกต่างจากเชื้อเพลิงฟอสซิล พลังงานนิวเคลียร์ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณมาก เราจะได้ลงลึกในข้อดีและข้อเสียของพลังงานนิวเคลียร์ในไม่ช้า ถ้าเราพูดถึงพลังงานแสงอาทิตย์ ข้อดีที่ชัดเจนคือ เมื่อใช้พลังงานแสงอาทิตย์ จะไม่มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกใด ๆ ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้ดีเยี่ยมต่อสภาพอากาศ แต่ก็มีความท้าทายบางประการ การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์มักเป็นการลงทุนระยะยาว มีค่าใช้จ่ายสูงในตอนแรก และอาจใช้เวลาถึง สิบ สิบห้า หรือแม้แต่ ยี่สิบ ปี ก่อนที่จะคืนทุนจากไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นเอง ดังนั้นจึงต้องมองว่าเป็นการลงทุนในอนาคต อีกข้อเสียหนึ่ง คือประสิทธิภาพของพลังงานแสงอาทิตย์ ขึ้นอยู่กับที่ตั้ง ที่ในสวีเดน พลังงานแสงอาทิตย์ทำงานได้ดีในฤดูร้อน และบางช่วงของฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง เพราะได้รับแสงอาทิตย์มาก แต่ในฤดูหนาวจะทำงานได้น้อย เนื่องจากวันสั้น ดวงอาทิตย์อยู่ต่ำ และแผงโซลาร์เซลล์มักถูกปกคลุมด้วยหิมะ ทำให้ได้รับไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์น้อยมาก ในทางกลับกัน ในประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร หรือที่ดวงอาทิตย์ส่องสว่างตลอดปี พลังงานแสงอาทิตย์อาจเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยม ตัวอย่างเช่น ในบางพื้นที่ของจีนที่ได้เริ่มลงทุนในแผงโซลาร์เซลล์อย่างมาก เพราะการลงทุนในแผงโซลาร์เซลล์มีต้นทุนต่ำกว่าการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หรือโรงไฟฟ้าถ่านหินขนาดใหญ่สำหรับหลายประเทศหรือภูมิภาคที่ยากต่อการลงทุนในโครงสร้างพลังงานขนาดใหญ่ พลังงานแสงอาทิตย์อาจเป็นทางเลือกที่ประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำหรับพลังงานลมมันทำงานโดยที่ลมทำให้ใบพัดหรือปีก หมุนซึ่งก่อให้เกิดการผลิตไฟฟ้า ข้อดีสำคัญของพลังงานลมคือมันเหมาะกับประเทศที่มีแนวชายฝั่งยาว เพราะที่นั่นมักมีลมพัดแรงและบ่อยครั้งทำให้ได้ไฟฟ้าที่สม่ำเสมอและเสถียรจากลม แต่ก็มีข้อเสียเช่นกัน จากมุมมองด้านนิเวศ พลังงานลมอาจมีผลกระทบต่อชีวิตนก บางครั้งนกอาจชนกับใบพัด ซึ่งอาจลดจำนวนและรบกวนความหลากหลายทางชีวภาพ อีกข้อเสียคือเครื่องกังหันลมมีเสียงดังมาก ทำให้มักไม่สามารถติดตั้งใกล้แหล่งที่อยู่อาศัยได้ ซึ่งจำกัดสถานที่ติดตั้ง และเช่นเดียวกับพลังงานแสงอาทิตย์ การผลิตไฟฟ้าจากลมมีความไม่แน่นอน บางวันมีลมแรง บางวันแทบไม่มีลมเลย ทำให้พลังงานลมไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ตลอดเวลาที่ต้องการ ต่างจากพลังงานจากถ่านหินหรือนิวเคลียร์ที่สามารถควบคุมการผลิตได้ดีมากขึ้น ข้อโต้แย้งที่ถูกหยิบยกมาคือ ไม่สามารถสร้างสังคมทั้งระบบบนแหล่งพลังงานที่ทำงานได้แค่บางครั้ง เนื่องจากไฟฟ้าจำเป็นต้องใช้งานตลอดเวลา เพื่อทำให้บ้านอุ่น ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม ชาร์จรถยนต์ และการใช้งานประจำวันอื่น ๆ เมื่อพูดถึงน้ำมัน มันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจโลกในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมา น้ำมันเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม และมันยังคงเป็นรากฐานสำหรับการพัฒนาอุตสาหกรรมตั้งแต่นั้นมา น้ำมันถูกนำมาใช้ในการผลิตเบนซิน ดีเซล เชื้อเพลิงเครื่องบิน และอื่น ๆ อีกมาก ในหลายสังคม น้ำมันยังคงเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบการทำงานของสังคมดำเนินไป แต่การใช้ประโยชน์จากน้ำมันก็มีข้อเสียหลายประการ ประการแรก น้ำมันเป็นทรัพยากรที่ไม่หมุนเวียน มันจะหมดไปในที่สุด แม้จะยากที่จะระบุเวลาที่แน่นอน เพราะขึ้นอยู่กับอัตราการใช้งาน แต่ทุกคนเห็นพ้องกันว่ามันจะไม่มีตลอดไป ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมสังคมให้พร้อมสำหรับอนาคตที่ไม่มีน้ำมัน ประการที่สองและอาจเป็นข้อสำคัญที่สุด เมื่อเผาน้ำมันเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง จะเกิดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะมีข้อเสียนี้ น้ำมันก็มีข้อดีในเรื่องความน่าเชื่อถือ เมื่อมีน้ำมัน คุณก็รู้ว่าคุณจะได้รับพลังงานอย่างแน่นอน มันมีความเสถียรและง่ายต่อการเก็บรักษาและขนส่ง แตกต่างจากพลังงานแสงอาทิตย์และลมที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและจังหวะของธรรมชาติ แต่ตามที่กล่าวไว้ เรารู้ดีว่าเราต้องเริ่มหันหน้าออกจากการพึ่งพาน้ำมัน หากต้องการอนาคตที่ยั่งยืน เรายังจะพูดถึงพลังงานนิวเคลียร์นะ ในสวีเดน พลังงานนิวเคลียร์นี่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ปัจจุบันมันผลิตไฟฟ้าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของไฟฟ้าทั้งหมดในประเทศ ข้อดีที่สำคัญของพลังงานนิวเคลียร์ คือมันไม่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกในกระบวนการผลิตไฟฟ้า ซึ่งทำให้มันเป็นทางเลือกที่เป็น